สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XPAO ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Coin Master นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแจกสปินนะครับ สปินนี้ครับซ้ายมือเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ สปินตรงนี้จะเป็นสปินไม่จำกัดนะครับได้ทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ นี่นะครับให้เราเข้า Play Store นะครับแล้วก็โหลดแอปนี้มานะครับ Diary นะครับ ของ Android กับของ iOS จะชื่อไม่เหมือนกันนะครับ Diary Reward นะครับ นี่นะครับให้ค้นหานะครับแอปแรกของ iOS ก็จะเป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ ของ iOS พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ INCOIN นะครับพิมพ์ผิดนะครับ Master นะครับพิมพ์แบบนี้เลยนะครับมันจะอยู่อันที่2นะครับ รูปมันก็จะประมาณนี้นะครับประมาณแอปนี้เลย นะครับมันก็ใช้ได้ทุกแอปนะครับ ให้คุณดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับนี่โอเค ของผมโหลดแล้วนะครับพอโหลดนะครับก็ให้เปิดแอปมาเลย นี่เพิ่งโหลดนะครับยังไม่เข้า โอเคเข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ กดสักอันนะครับกดปุ่มสีดำนะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับกดอันแรกไปนะครับ มันจะบอกนะครับได้เงิน1 ล้านนะครับกับสปิน10นะครับกดปิดไปนะครับ นี่นะครับ ได้แล้ว10สปินนะครับกดเก็บไปดูสปินจะเพิ่มไหม บวก10นี่ได้จริงนะครับ นี่เดี๋ยวลองอีกอันนึงนะครับ กลับไปแอปเมื่อกี้ นี่อันไหนใช้แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นสีดำนะครับ อันที่2นะครับ25สปินกดไปเลย กดปิดไปนะครับ นี่ได้แล้วครับ รวยนะครับ ไม่จำกัดนะครับคือแอปมันจะอัปเดตมาทุกวันนะครับอันไหนเราใช้แล้วมันก็จะ หายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อัปเดตอันใหม่มานะครับ เดี๋ยวลองกดไปอีกนะครับ เธอได้มารักกัน นี่ครับได้อีกแล้ว25สปินนะครับ รวยรวย อันนี้รหัสใหม่นะครับเพิ่งสมัครเลยนะครับบ้านยังไม่สร้างนะครับ นี่สร้างบ้านโชว์นะครับ กดไปสร้างไป เรือ โอเคครับเดี๋ยวหมุนสปินอีกนิดนึง นี่ครับได้ค้อน <laughs> ทุบบ้านทุบบ้าน <laughs> นี่กระโปกครับนี่กระโปกครับจังหวะนี้เน็ตกระโปกนะครับ โอ้ย กากเกิน ตุบ <laughs> โอเคครับ นี่ก็เป็นสปินฟรีนะครับ ที่นำมาแจกวันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวกดให้ดูอีกอันหนึ่งเลย ปิดไปนะครับ เน็ต กระโปงมากครับ เชื่อม Wi-Fi นะครับ นี่ครับได้จริง โอเค บวก25นะครับ ได้ทุกอันนะครับ โอ้โห เน็ตกระโปงมาก โอเคครับ ก็ มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปแจกสปินนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง XPAO ด้วยนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ <laughs> จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บาย